เป็นอีกหนึ่งคนที่เอาอยู่ทุกลุคการแต่งตัวเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์ เมลดา เพราะไม่ว่าจะหยิบจับชุดแนวไหนมาสวมใส่ก็สวยเลิศแบบที่ไร้ที่ติเลยจริงๆ ล่าสุดสาวโบก็ทำเอาอินสตาแกรมต้องไฟลุกกลางดึกที่ผ่านมา เมื่อเจ้าตัวได้โพสต์ภาพใส่บิกินี่สีชมพูสดใสต้อนรับเทศกาลวันสงกรานต์พร้อมเขียนแคปชั่นว่าสงกรานต์ปีนี้วิดน้ำกับใครก็คงไม่เท่าวิชมีหรอกครับ งานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามาคอมเมนต์รูปไฟลุกในความแซ่บของสาวโบกันยกใหญ่ หลายคนต่างก็ขอแท็กอาเล็กธีรเดชให้รีบมาดูอย่างไว และเมื่อหวานใจหนุ่มได้เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปนั่งสมาธินิ่งๆ เรียกยอดไลค์ได้กระหน่ำเลยทีเดียว